อันนี้ ให้ดูอีกทีครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วยามฝนลงครับ เดี๋ยวผมจะไปอีกด้านหนึ่ง ผมหวังว่าผมจะได้ล่มครับสักอัน เนี่ยมองลอดผ่าน ช่องนี้ก็สวยงามอยู่ อันนี้ก็เป็นถนนครับ คนก็มาเรื่อยๆฮะ คนก็มาเรื่อยๆไม่ขาดสายเหมือนกัน ฟุกไม่ฟุกโอ้นึกว่าจะมีล่มเหลือ ล่มหมดแล้วครับพี่น้อง ถ้าฝนมาก็วิ่งเข้าล่มเอา ได้บรรยากาศของฝนสมใจมาก แดดก็กำลังจะออกอีก ตัด เนี่ย ให้ชมความสวยงามของวัด พระธาตุผาซ่อนแก้ว ในยามที่ ฝนก็กำลังโปรยปลายลงมานะครับ สวยงามครับพระพุทธเจ้า5พระองค์ครับ บนภูเขาก็มีเมฆหมอกลอยให้เห็นแล้วนะครับ หลังจากฝนตกลงมา นี่ มาชมรอบทิศทางนะครับ สวยงามมาก ตรงนี้ถ้าไม่บอก ก็ไม่รู้ถ่ายแต่จุดนี้ก็คือน้ำตกดีๆนี่เองครับ <laughs> สวยงามบ่อ โอ้สวยงามมากครับ มีบ้านตกแต่งสวนได้แบบนี้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ อยู่บ้านอันนั้นเมฆฝนโรยไปทางโน้นแล้ว ส่วนทางนี้ผมเห็นเมฆหมอกแล้วนะครับ สวยงามมาก หมอกก็กำลังลอยเคลื่อนคอยต่ำ ลงมา ครับ ความสวยงาม ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ เด็กยังชี้บอกว่าแม่ดูวิวสิ วิวสวยงามขนาดไหนก็ดูเอง ดูเองครับดูเองวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ในวันที่เจอวันฝนตกพอดีครับมาวันนี้ อันนั้นเป็นศาลาของที่อยู่ของพระพุทธรูปหยกเขียวนะครับ องค์ใหญ่มาก ลงไปข้างล่าง เด็กก็บอกแม่เขาดูว่าวิวตรงนี้สวยงามมากครับ นะครับผมจะให้ดูวิวรอบทิศทาง เขาก็หามาปลูกต้นปงดูนะครับ ต้นตระกูลจันผากว่าจะโตมาได้ เนี่ยดูวิวสวยงามมาก สวยงามจริงๆ ข้างล่างก็ไม่รู้เป็นเขตวัดหรือเปล่า ก็มีจุดไฮไลท์ก็อยู่ตรงโน้นแล้วครับ วิว สายหมอก เมฆอยู่บนยอดเขาครับลอยละลิ้ว ตัดกับ นี่ครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วพระพุทธเจ้า 5 พระองค์พี่น้อง ตัดกับแสงครับ นี่ก็คือแดดนะ ส่วนไปอีกทางก็ เป็นประมาณนั้นครับ ดูนะครับ เจดีย์สุดสวยงาม ข้างบนไม่มีคนขึ้นผมจะขึ้นไปครับ ออกจากนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ให้ชมความงาม เป็นบรรยากาศอีกชั้น ครับ เป็นจุดไฮไลท์ท่องเที่ยวของเพชรบูรณ์อันนี้น่าจะเป็น number one หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันดับหนึ่ง